ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะป้า Petssy Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะป้าเพชรซี่ก็จะพามาลงครัวหรือว่ามาสอนทำอาหารนั่นเองนะคะ ในเมนูเจอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้ำพริกเห็ดฟางผัดนะคะ เป็นเมนูเจอีกเมนูหนึ่งที่ที่อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ให้เราไม่เบื่ออาหารเจนั่นเองนะคะ ก็ให้เขามีรสจัดจ้านนิดนึงนะคะ เราจะได้แบบว่ากินกินอาหารเจของเราได้แบบหลากหลายนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันด้วยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นะคะเอาเห็ดฟางของเรามาหั่นเป็นแว่นๆนะคะ มาหั่นเป็นแว่นๆ นี่ค่ะ ผึ่งลมนะคะ ผึ่งลมเพราะเราจะเอาเข้าไปไปทอดนะคะ เพื่อให้เขาไม่มีความชื้นมากนะคะ หั่นเขาแล้วก็ผึ่งผึ่งลมเลยนะคะ ใส่จานหรือว่าใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ นี่นะคะ ป้ามีกระด้งเล็กนะคะ ก็ เพื่อให้เขาไม่มีความชื้นเวลาไปทอดมันจะง่ายนะคะนะคะ นี่ค่ะ ก็หั่นเขาให้ให้หมดเท่ากับจำนวนที่เราจะทำเลยนะคะ ว่าเราจะทำมากหรือทำน้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าก็ขออนุญาตนะคะ หั่นเขาให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ พอป้านะคะ ผึ่ง เห็ดฟางของเราแล้วนะคะ ป้าเอาเข้าไปอบนิดนึงให้เขาแห้งๆนะคะ เพื่อทีนี้นะคะ เราก็เอาเห็ดฟางของเราที่เราหั่นแว่นแล้วนะคะ ลงมาทอดนะคะ นี่ค่ะ ลงไปเลยนะคะ ให้หมดเลย นี่ค่ะ เอาเข้าลงมาทอดแบบนี้นะคะ จำนวนเนี่ยมากน้อยแล้วแต่คนทางบ้านเลยนะคะว่าจะ กินกันกี่คนนะคะ เมนูนี้ค่อนข้างจะรสจัดนิดนึงนะคะป้าพิซี่ก็คงกินคนเดียวเพราะว่าลุงคิดก็คงกินไม่ได้นะคะ เพราะว่า ค่อนข้างจัดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คั่วเขานะคะ เออไม่ใช่คั่ว <laughs> ทอดเขาให้เขา กรอบๆนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำน้ำพริกของเรานะคะ ค่ะค่อยๆคั่วเขาทอดเขาไปเรื่อยๆนะคะ ไฟกลางๆนะคะ ไฟกลางๆ นี่หอม ค่ะเดี๋ยวป้าก็จะ ทอดเขาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ค่ะ ค่ะพอเห็ดของป้าได้ที่แล้วนะคะนี่นะคะเริ่มกรอบแล้วนะคะนี่ป้าก็จะตักเขาขึ้นนะคะตักเขาใส่กระชอนเลยเพื่อให้น้ำมันเขาสะเด็ดนะคะ ก็นะคะตักเขาขึ้นให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ปิดแก๊สเลยนะคะ นี่ค่ะตักเห็ดเราขึ้นเลยพักไว้ที่กระชอนนะคะ ค่ะหลังจากที่ป้านะคะ พักเห็ดของเราที่ทอดไปแล้วนะคะทีนี้เราก็เอาเข้ามาตำนะคะ เข้ามาตำ ตำให้เข้า หยาบๆนิดนึงนะคะละเอียดแบบหยาบๆนิดนึง นะคะเดี๋ยวป้าก็ขอตำให้เข้าให้เสร็จก่อนนะคะ หอมมากเลยค่ะ อุ้ยเห็ดฟางทอดนี่หอมมากโอเคนะคะนี่นะคะป้าก็ตำประมาณนี้นะคะทีนี้นะคะป้าเพชซี่ก็จะใส่พริกป่นลงไปพริกป่นเนี่ย แล้วแต่จำนวนเลยนะคะแล้วแต่จำนวนคนกินว่ากินเผ็ดไหมนะคะป้าก็ใส่ประมาณ สามช้อนนะคะก็ จำนวนเห็ดด้วยค่ะทีนี้ก็นะคะตำเข้าให้เข้ากันนะคะกับเห็ดของเรา นี่โขลกเข้าให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ ก็พอเข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะพอเรานะคะ โขลกน้ำพริกของเราเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำพริกเห็ดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ป้าก็มาตั้งกระทะนะคะ มาตั้งกระทะนะคะก็จะมีแบ่งเห็ดฟางไว้นิดนึงนะคะก็เอาเขาลงไปผัดนะคะ เห็ดฟางอ่ะสดๆนะคะที่เราหั่นแว่นไว้นะคะ ป้าไม่ได้เอาไปโขลกหมดนะคะก็เอามาเข้ามาผัดก่อนนะคะ ค่ะพอป้าผัดเขาได้ ให้เขาเหลืองนิดๆนะคะทีนี้เราก็นะคะหรี่ไฟนะคะหรี่ไฟอย่าใช้ไฟแรงนะคะก่อนที่เราจะเอาน้ำพริกของเราลงไปนะคะ ถ้าน้ำมันมากนะคะให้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 ตักน้ำมันออกนะคะ อ๋อเดี๋ยวป้าตักออกนิดนึงก่อน นะคะเราจะไม่เอาน้ำมันมากไป หรือว่าถ้าใครทำปริมาณเยอะนะคะก็กะกะปริมาณน้ำมันพอดีป้าเอาน้ำมันที่ทอดเห็ดอันเก่านะคะ นี่ค่ะ เขาจะได้มีกลิ่นเห็ดหอมๆเนาะ นี่ค่ะโอเคนะคะ นี้ป้าก็จะเอานี่ค่ะน้ำพริกของเราลงไปผัดเลยค่ะ ค่ะ ผัดเขาให้หอมเลยนะคะนี่ค่ะ ใช้ไฟอย่าแรงนะคะเดี๋ยวน้ำพริกของเราจะไหม้นะคะ ค่ะทีนี้ก็นะคะปรุงรสเขาเลยนะคะป้าเพชรซี่ก็จะใส่น้ำตาลปิ๊บลงไปนะคะ ตัดหวานเขานิดนึงนะคะ ค่ะน้ำตาลปิ๊บนะคะซอสหอยนะคะซอสหอยเจนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ซีอิ๊วเห็ดหอมเอ้ยไม่ใช่ซอสหอยโทษทีค่ะ อ่าซอสเห็ดหอมนะคะซีอิ๊วเห็ดหอมซอสหอยเจ อ่าน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามเกลือนะคะ ตัดเกลือด้วยนะคะกะเอานะคะอย่าให้เขาเค็มนะคะอยู่ที่จำนวนที่เราทำนะคะ นี่ค่ะทีนี้ก็คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันเลยนะคะ นี่น้ำพริก เห็ดฟางผัดของเรานะคะเห็นน่ากินมากหอมมากเลยค่ะเห็ดฟางนี่ เอามาทำน้ำพริกผัดนี่ น่ากินมากเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณป้าก็ขอชิมรสชาติก่อนนะคะว่าได้ยังนะคะ ใครปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะใครชอบเปรี้ยวหวาน รสชาตินี่ตามใจเลย ใส่ซอสเห็ดหอมอีกใส่หมดเลยแล้วกัน นะคะ ส่วนหวานเนี่ยป้าพิซี่ไม่ค่อยชอบกินหวานนะคะเป็นคนไม่ค่อยกินกับข้าวหวานมากนะคะ พอละ เปรี้ยวก็ได้ที่ละนะคะ ส่วนรสชาติเค็มก็ ได้ที่ละ ค่ะทีนี้ก็ น้ำพริกของเรานะคะ น้ำพริกเห็ดฟางผัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะเดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกเห็ดฟางผัดของเรานะคะ ก็น่ากินมากเลยค่ะผัดแล้วแบบหอมมากเลยนะคะอ่าเห็ดฟางเวลาเอาไปทอดแล้วเวลาเอามาตำนี่หอมหอมมากๆเลยค่ะก็เดี๋ยวเราก็มาชิมรสชาติกันนะคะเดี๋ยวป้าเพชรซี่ก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ ก็มากินด้วยกันค่ะ ก็เดี๋ยวขอลงมือเลยนะคะ ค่ะก็มากินด้วยกันนะคะเจนะคะเป็นน้ำพริกแบบเจเจของเรานะคะ ก็เดี๋ยวลุยเลย นะคะ ก็มีผักแอมก็ตามใจคนทางบ้านเลยนะคะอาจจะเป็นผักกาดขาวนะคะป้าก็มีแตงกวานะคะ ก็ อืม ตำถั่ว เอ้ย ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือเปราะ อันนี้เห็ดฟาง อืม แตงกวากรอบมาก ก็หอมนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ อร่อย อร่อยด้วยค่ะ ปรุงรสตามใจเลยนะคะ เปรี้ยวหวาน เผ็ด เพิ่ม เอ่อ เพิ่มรสชาติได้เลยนะคะ อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆเลยค่ะ หอมแบบ หอมมากๆเลยอะค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากด้วยค่ะ แต่อร่อยมากๆเลยค่ะ เก็บไว้กินได้นานด้วยนะคะ เพราะเราผัดเขาแล้วอะค่ะ
War mir einfach langweilig. Dann habe ich Ewigkeiten nach Mama geklingelt und so weiter. Es war keine Frau da, alleine und so weiter. Bin dann halt nach Koh Phangan oder Bangsaen da, war dann eben die Soradai, war dann eben einer, der hatte recht, bin dann eben Familie war dann in Spanien kennengelernt, aus Nordthailand, auf Nan, Jan Nan, gezogen, war dann halt Auslandsgefahren und Nan. Wirklich haben wir dann auseinandergekommen, das war, ja, waren Sachen, die meine Sachen, die waren zusammen mit den Frauen, ich habe dann alles Frauen gekommen, dann meine Kollegin und so weiter, ein bisschen war Fußball und haben uns getrennt. Nachdem wir uns getrennt haben, dann bin ich in den Laden gefahren und irgendwann mal da eben von Kollegen und Scheiß und dann bin ich hochgefahren oben nach Hokkaido, in den Bahnhof und das kam und bin ich von Chaiyaphum nach Hokkaido, dann bin ich halt logischerweise nach Nong Bua Lamphu gekommen, wo ich eben dort war, oder Spanien und Telefon, logischerweise habe ich da bestellt. Hab ich besucht, ja, irgendwie bin ich damals nicht mehr bei Veganer, Veganer rein, und so weiter. Und dann war das so, bin dann eben da angekommen, Fußball, ich habe super gut verstanden, die mit der Familie, die Mama, Papa, alle super nett und so weiter. Dann war ich ein paar Tage dort, dann habe ich noch hier gezogen, Monate Schule gemietet und die Frau dort hat mir gefallen. Wir haben uns super gut verstanden und eigentlich war ich nie mit der Kollegen, habe ich mich dann mit unterhalten, die waren einfach coole Leute. Ja, irgendwie bin ich einfach dort geblieben, bin da weitergefahren einfach. Haben mit der Familie super gut verstanden, ganz arg gut verstanden, äh, auch mit Mama und so weiter, ich sag mal weiter, Harmonie mit den Leuten. Jeden Tag mit denen gegessen, jeden Tag auch gefeiert mit denen, war einfach toll. Nachdem ich halt da so Erfahrung gemacht und so weiter gemacht habe, das so, so und das haben wir, ist der Ingenieur wahrscheinlich so da, so, Baumeister, das wird man wahrscheinlich da drüber davon sehen. Da war so kleine Farbe, so kleine Rot, da haben wir wahrscheinlich noch hier nachmachen. Wir waren viel unterwegs, Spaß gehabt, irgendwann mal haben wir auf die Idee gekommen, eine Kollege hat uns mal gesagt, mal ein bisschen Wildschweine essen und so weiter, wieder haben wir Wildschweine gekauft, haben dann Teil gemacht. Mir hat einfach Spaß gemacht, das Leben dazu war einfach cool. Gestern Abend bin ich dann da die ganzen Blutige, spazieren gehen oder da Schweine gekauft, war mega die Konflikt damals, die haben mich erschossen, die Peter, ich habe sofort diese Konfliktdinger hier Dann zwei Euro. Zehn Kilo Edelstein bekommen, die Tochter auch eingeerntet und da haben wir sechs Euro bekommen. Und dann war für mich der Gedanke, ja, gut eigentlich, mein Vater hat ja auch ein Land, also vielleicht
อร่อยค่ะ กินไม่พูดเลย
Probleme haben. Ich habe Nino irgendwann einmal in der Zeit meine Frau kennengelernt, wo ich das erste Mal gesagt habe, warum ich da erschienen bin. Und
มันหอมนะคะ หอม เอ่อ เห็ด เห็ด เห็ดฟางเรามากเลยค่ะ
In unserer Familie, wir haben eine Miete und ich habe die Familie und Kinder habe ich ganz im Ernst, das Spaß nicht da. Mir ist diese Gurke das war so, ich habe geliebt, das war das Schönste auf dieser Welt, unglaublich. Wir haben Spaß gehabt. Ich hatte nie, nie wieder ein schlechtes Gefühl gehabt, nie, nie diese Bilder, ich habe immer gedacht, das war das Beste, was ich in meiner Tochter. Und ich habe alle Fälle von Niedriger Regeln in der Familie, gleich mit Niederlassung von Vater Dort anlegen, Nino war im Dorf. Und irgendwann hat er sich unsere Angeschaut und da hat die Königin die Wahrscheinlich auf sich erzählt hat. Wir haben dort auch schon überprüft und das war total ein Dorn im Auge. Und das habe ich ja damals nicht mitgekriegt, weil die ganze Familie im Endeffekt von mir dort war. Auch das war gegen jedenfalls weil wir sind natürlich so gegangen, die Besitzer, die Protektoren waren, das sind das Land gewesen, dann die Tochter natürlich nie Vertretung gekauft und so weiter und so fort. Alles finanziert von der Tochter, das Haus, wo die Eltern wohnen, auch alles von der Tochter finanziert. Das konnte weniger Kinder kann ich mir selber haben. Aber da war dann wirklich natürlich diese Situation, natürlich umgekehrt, die Verhältnisse die Teilung und damit die Aussichten, dass die Teile von der Der Grund ist ja das, weil wie ich schon gesagt habe, das Leben heute der Vater die Steinzeug von auszuschaufeln und weil und dann war ich nur die Kinder Darauf die
ลม พัดประตูห้องครัวปิด
Aber auf alle Fälle, wir haben jedes Mal dann mein Vater gesagt, es kann da nicht mehr gehen. Zwei Wochen später war auf einmal die Leben im Haus. Irgendwann hat er das deswegen sich in der Verschiedene Literatur gemacht, gesehen, dass er gelegen war, im Krankenhaus in Jugoslawien. Also der Krankenhaus in Jugoslawien hat sich ausgestellt. Mein Vater hat auch die Geschichte eigentlich dann auch.
หมดจานเลยค่ะ อร่อย ผมคิดกินไม่ได้ค่ะเผ็ด เพราะว่าพริกปลาคั่วใหม่ๆเผ็ดมาก แต่อร่อย ก็ นะคะ น้ำพริกเห็ดฟางป้า Petssy ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ ก็มาชิมให้ดูแล้วอร่อยมากเลยค่ะ ทำง่ายค่ะ ไม่ยากด้วย แล้วก็แต่อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าป้า Petssy จะพาไปทำอะไร กินอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ คอยติดตามในป้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดลูกกระดิ่งปิ๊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 งไว้ด้วยนะคะ เวลาป้า Petssy มีสาระดีๆ มีความรู้ใหม่ๆ มีสูตรอาหารทำให้ปัญญาหรือป้า Petssy มาสอนทำอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะ ป้า Petssy ก็จะอัพวิดีโอคลิปเรื่อยๆ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้า Petssy นั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้า Petssy ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ